5 ร้านแนะนำอำเภอเมืองราชบุรีจะมีที่ไหนบ้าง EP นี้ EP 21 แล้วนะทุกคนไปดูกัน ร้านแนะนำร้านที่ 1 ร้านลาบเจ๊ดา อยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลหลุมดิน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ที่นี่นะคะ เมนูแนะนำก็คือส้มตำแล้วก็ที่เราชอบมากก็คือ ลาบคั่วเนื้อของเด็ดราชบุรีเลย จอดรถริมถนนแล้วก็มาแซ่บกันได้ที่นี่ค่ะ อยู่ข้างๆร้านข้าวต้มสมเกียรติเลยนะคะ อร่อยทั้งสองร้านเลยค่ะ ว่างๆก็ไปชิมกันนะคะ ร้านแนะนำร้านที่ 2 ร้านอาหารโกรกแดง ริมแม่น้ำแม่กลองราชบุรีค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เมนูมีหลากหลายมากนะคะ อยากจะสั่งทานหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าไป2คนก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ที่นี่ก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ตอบโจทย์คนที่มาเป็นครอบครัวเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่ 3 ร้านชมบะหมี่เกี๊ยว อยู่ที่ถนนแม้นรำลึก ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวที่มีเส้นหมี่เส้นเล็กด้วยนะคะ แล้วก็มีปู หมูแดง หมูสับ หมูเด้ง สั่งได้เลยตามใจเลยค่ะเนี่ยค่ะปู ใครชอบทานบะหมี่เกี๊ยวก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่ 4 ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ แม่เหลือบ พงษ์ทอง อยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ
หลายคนบอกว่ามาราชบุรีต้องมาลองก๋วยเตี๋ยวไข่นะคะ ใครอยากลองก็ลองดูร้านนี้ได้นะคะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็ยังมีเครื่องดื่มค่ะ มุมเครื่องดื่มก็สวยงามนะคะเขาจัดร้านดี มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ที่จอดรถก็สามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่ 5 kyoto shi คาเฟ่ราชบุรี อยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ เราชอบโดนัทของแบรนด์นี้มากนะคะ แบบว่าอร่อยแล้วก็วิปครีมแบบไม่หวานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่า เขาจัดร้านน่ารักยังไงบ้าง
เอาปกติก็ได้ปกตินะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาวาง
จ้า
ค่ะ อันนี้ขอแบบว่าอะไรนะ ขออีกทีถ่ายไหม เอาไหม ได้ถ่าย ต้องทำยังไง ให้คนมือยาวถ่าย
อุ้ยไส้ไหล เหนียวนุ่ม โอ้โห
มันมีร้านหนึ่ง
ใยใครชอบโดนัทแป้งเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ แล้วก็วิปครีมที่ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็เครื่องดื่มเราแนะนำเป็นโกโก้นะคะ แล้วก็ใครชอบร้านไหนก็ตามไปชิมร้านนั้นนะคะ หรือใครมีแนะนำร้านไหนก็แจ้งมาได้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ